หลานชายของพระเอกมนตรีมนรัก พี่ชายดาวตลกน้องเต๋า ทายาทของดาวตลกมนตรานะครับติดตามมาด้วยคุณวันวิสาหลวงประเสริฐ อดีตนางเอกลิเกร้อยล้าน พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน
ชีวิตเอ่ย โอ้ชาวนา อนาถนักหนา จริง หนอ ต้องทนทำจน นึกพอ ลำบากจริงหนอ เรานี้
ฝนฟ้า เอาน้อย จะไม่รวย มากมาย ที่เก็บเกี่ยวข้าว เอาไปขาย ที่เหลือเก็บไว้ ใช้ หนี้ อีกส่วนหนึ่งส่งให้พี่ศึกษา เอาไว้วันหน้า คงไม่นาน มันคงไม่ไกล เกินฝัน คิดอยู่ทุกวัน ทุกวี่
เราทำเต็มที่ ยังมีกำลัง ทั้งนาปรัง นาปี
ฉันจะช่วยพ่อกับแม่ทำทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ขอบใจมากนะลูกสมควร สวัสดีจ้ะพ่อจ้ะแม่
เอาละ เจอพวกเอง ชีวิตของพวกเราชาวนา ก็ทำ นาเอาไปขายเพื่อแลกกับเงิน แต่เราก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ ทุกวันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจไว้ว่าเงินทองที่เราเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ส่งไปให้ลูกเรียนอีกส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้ ตอนนี้น่ะถ้าหากว่าลูกของเราน่ะเรียนสำเร็จวิชากลับมาก็คงจะกลับมาช่วยเรา ทำนา
พูดง่ายๆก็หวังพึ่งลูกตอนแก่นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งสมควรแล้วก็ต้องส่งเรียนให้จบ อ่ะกงพี่เองเนี่ย
เอาไปเจอเพื่อนเร็วเอาแล้ว
แม่จ๋า
อยู่เฉย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยอยู่เฉย
นี่คือการปล้น ทรัพย์สินเงินทองที่มีค่า เอามากองไว้กลางบ้านด้วยออกมา
แม่จ๋าโจร ฉันไม่มีเงินไม่มีทองหรอกจ้ะ ฉันเป็นคนจนไม่มีอะไรทั้งนั้น
เฮ้ย จับตัวมันขึ้นมา เอามาอยู่หัวแถวเนี่ยมานี่
โอ้ยกูก็โง่จริงๆ แทนที่จะหนี
หนีไม่รอดเลย ล้อมบ้านไปหมดแล้ว เฮ้ย
พวกฉันไม่มีทรัพย์สินเงินทองหรอก
ไม่มีได้ยังไงวะ
พวกโจรมาปล้นบ้านผิดบ้านแล้วล่ะ
ไม่ผิดบ้านแล้วเว้ย
ใช่
กูได้ข่าวมา ว่าวันนี้มึงขายข้าวมาได้ได้เงินมาหลายแสนมึงจะโกหกกูอย่างนั้นเหรอวะ
จริงๆลูกไม่ต้องกลัว
เฮ้ย ไปค้นบ้านให้ทั่วเจอทรัพย์สินมีค่าเอาไม่หมด
ไม่มีเงินหรอกจ้ะพระคุณโจร
มีหรือไม่มีเดี๋ยวรู้แน่
นี่แล้วฟันหน้าซะนี่
อยู่เฉยๆนะไอ้ตุกติกตาย ไหนมึงบอกไม่มีเงินไงฮะไอ้แก กล้าโกหกกูอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพวกมึง
พ่อจ๋า
ผู้หญิงคนไหนที่มึงถูกใจชุดเอาไว้ได้เลยเว้ยปวดหัว
เฮ้ยชุดไว้ชุด
ไปเว้ยไอ้เสือ ถอย
เฮ้ย และแล้วความจริงก็ต้องรู้ครับ เอาแล้วครับ
มึงไม่พูดสิ
เฮ้ย
อย่าอย่าให้มันสอนดีกว่า
มึงมารู้ตอนนี้ก็สายไปซะแล้วไอ้ทองคำเพราะมึงจะต้องเป็นผีเฝ้าเรือนอยู่ที่นี่เว้ย
อย่าขยับเฮ้ย
เอาเฮ้
ไปเร็ว
เมื่อรู้ความจริงก็ต้องเอาชีวิตทิ้งไปเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ส่วนทางด้านลูกชาย ได้ยินเสียงปืนดังใกล้บ้านครับ เอา เฮ้ เอา เฮ้ ระวังความรัก
นี่
ลูกของพ่อ
พ่อ พ่อพ่อ พ่อ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพ่อ
พ่อ
พ่อเป็นอะไรเนี่ยใครทำพ่อวะ
พ่อ
แม่เราถูกโจรปล้นมาลูก ที่สำคัญพ่อตอนนี้ใจดีไว้พ่อไอ้ผู้โจรมันจับตัวน้องสาวเจ้าไปแล้ว
โจรมันปล้นบ้านเรา มันเอาเงินเอาทองไปหมดเลยลูก
จริงเหรอแม่
แม่จำหน้ามันได้ มันคือไอ้ภูสิทธิ์หลานของไอ้กำนันสอน
โอ้
ตามน้องกลับมาให้ได้นะลูก
ตามมาช่วยน้องเจ้ากลับมาให้ได้ ไปช่วยน้องเจ้ากลับมาให้ได้ลูกพ่อพ่อพ่อ
พ่อทำใจดีๆไว้พ่อใจดีก่อนพ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อ ตายไหมพ่อ
พ่อ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตายจากฉัน ฉันจะอยู่ยังไง พี่
เสื่อมอดสู ไอ้ผู้สิทธิ์ จะไม่ปล่อยชีวิตมันไว้ ดูสิมันแน่ สักแค่ไหน ลูกนี้จะไม่คิดหนี
มีหัวข้างคาม กูจะตามฆ่าจะพอตามล่าลูกไล่ ไอ้พวกเลวระยำมันทำเรื่องใหญ่เดี๋ยวกูจะตามไป ขยี้ ความแค้นข้า มันยังไม่หายมันยัง ฝังใจจดจ่อ จะตัดหัวมาผ่าคนฆ่าพ่อ จะไม่รั้งรอเร็วรี ความแค้นมันฝังยังฝักไฟ พ่อผมจะไม่ตายฟรี
ไม่ต้องไปห่วงนะแม่ แก้แค้นก่อนพ่อ แค้นให้เอง
สร้างความแค้นให้กับพวกลูกนะครับ เอา เฮ้ ขอบคุณครับสำหรับพระรางวัลครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง